นี่นะคะ Waree Onsen ที่นี่ก็จะมีร้านจอดรถนะคะ มีมุมให้นั่งชมวิว
Welcome Drink สำหรับลูกค้าที่เข้าพักทุกท่านนะคะ
ที่นี่นะคะ Waree Onsen ค่ะ อยู่จังหวัดลำพูนนะคะ เนื่องจากเราเองไม่มีรถกลับจากแม่ฮ่องสอนนะคะ เราก็เลยติดรถเขามาลงลำพูนนะคะ เราเลยได้มีโอกาสมาพักที่ Waree Onsen ที่จังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะ เรามาถึงก็ดึกแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านจอดรถนะคะ มีมุมให้นั่งชมวิวบรรยากาศต่างๆนะคะ จะเห็นถึงเนี่ยค่ะบรรยากาศไฟนะคะ ปิงปองนะ ใครที่มาเที่ยวลำพูนแล้วนะคะ ต้องแวะที่นี่เลยค่ะ Waree Onsen นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ รอบดึกๆนะคะ ยุงก็ที่นี่ถือว่าไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็เข้ามาก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลด้วยนะคะ นี่บรรยากาศของเขานะคะ นี่เราก็เข้ามาถึงที่ล็อบบี้แล้ว บรรยากาศด้านข้างนี่ก็บรรยากาศข้างใน เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในห้องนะคะ ที่เราพัก วันนี้เราจะมาพักเป็นดีลักซ์หนึ่งนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ บรรยากาศดีๆค่ะ
อันนี้จะเป็นห้องบ่อแช่รายชั่วโมงนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นแบบ
ต้อง
private onsen ห้องส่วนตัวนะคะ จะมีอ่าเวลาลูกค้ามาแช่อะค่ะ จะได้ชั่วโมงครึ่งค่ะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ และอ่าปกติจะมีผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดผม สบู่ แชมพู ตรงนี้ก็จะมีโลชั่นบำรุงผิวให้ ลูกค้าไม่ต้องเตรียมอะไรมานะคะ มีไดร์เป่าผมอะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ที่บอกว่าชั่วโมงละห้าร้อยห้าสิบนะคะ
น้ำแร่ก็จะเป็นน้ำแร่ธรรมชาติเลยนะคะ ใช่ค่ะ จากใต้ดิน
น้ำแร่เราได้มาจากไหนคะ
น้ำแร่จากใต้ดินค่ะ ที่นี่เป็นน้ำแร่ธรรมชาติ เอ่อ จากรอยเลื่อนแม่ทาเป็นแนวเดียวกับน้ำพุร้อนสันกำแพงค่ะ แต่อุณหภูมิที่นี่จะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศานะคะ จะไม่ร้อนเหมือนที่สันกำแพง แต่เหมาะสมสำหรับการแช่ออนเซ็นซึ่งไม่ร้อนเกินไปค่ะอันนี้เหมาะสมสำหรับ เอ่อ ช่วงนี้มันอากาศร้อนเนาะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่เขาอยากจะแช่ออนเซ็นแล้วก็มีเวลาหน่อยค่ะ ข้างในจะมีห้องรับรองนะคะ เป็นห้องแอร์ค่ะ ค่ะ ก็จะมีแอร์ ทีวี ตู้เย็นค่ะ แล้วก็โลชั่นบำรุงผิวเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมค่ะ สิ่งที่อำนวยความสะดวกให้จะมีผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าเช็ดผม แล้วก็ของเราจะให้เป็นน้ำแร่สำหรับดื่มนะคะ ชุดสำหรับลงแช่ เราก็จะดูแลแม้กระทั่ง อ่า ถุงใส่ผ้าเปียกกลับบ้าน
ม
ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น
มีเก้าอี้
เครื่องนวด
นวดนวดเท้าให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ สบายสบายแช่เสร็จก็มานวดเท้า ค่ะ ห้องนี้ อ่า ราคาปกติ สามพันเก้าร้อย เออ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ว่าช่วงโปรโมชั่นก็เหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ สำหรับ สาม ชั่วโมง สั่งผ่าน GrabFood ได้ด้วยนะคะ มีอาหารค่ะ
สั่งผ่าน Grab ไลน์มง ไลน์แมนได้หมด
อ่า เท่าที่ทราบจะมี GrabFood นี่แน่นอนค่ะ ไลน์ แมน นี่ยังไม่เคยใช้บริการนะคะ แต่ว่าถ้ามาก่อน หกโมงสั่งได้ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าคนที่เขาเดินทางมาไม่ได้ขับรถมาเนี่ยอย่างเงี้ย เราสามารถมาได้ยังไงบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่นะคะลูกค้า
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าก็จะ อ่า เช่ารถมาเนาะ แต่วิธีหนึ่งที่เก๋ไก๋มากก็คือนั่งรถไฟนะคะ รถไฟนี่จากเชียงใหม่ค่ะ อ่า นั่งประมาณไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ในราคาแค่ แปด บาท ทั้งขาไปขากลับ พอลูกค้ามาเดอะ มาลงที่ เอ่อ สถานีรถไฟหนองหล่ม เราก็จะมีรถบริการรับส่งฟรีค่ะ แล้วก็
อ๋อหนองหล่ม
ใช่ค่ะ จากนี่ไปสถานีรถไฟก็แค่ เอ่อ ห้า นาทีค่ะ เพราะว่าห่างแค่ สอง สอง กิโลเมตรเองค่ะ
อ่าซึ่งเรามีบริการรับส่งอยู่แล้วนั่งรถไฟเนาะ
ใช่ค่ะใช่
สมมุติว่าเรานั่งรถไฟจากเชียงใหม่เนาะ
<chuckles> ค่ะ
อ่านั่งรถไฟจากเชียงใหม่เสียเงินแค่แปดบาท
แปดบาท ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเช่ารถมานะคะ
ใช่ เอารถไปจอดที่ ที่สถาน รถไฟ หรือว่านั่งรถ นั่งลงเครื่องบินน่ะค่ะ แล้วก็ มาได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งจองล่วงหน้าหน่อยนะคะ
แจ้งล่วงหน้าเหมือนที่เราแจ้งเนาะที่นี่มีอะไรเด่นบ้างคะ
ใช่ ที่นี่มีอะไรเด่นเหรอคะ ต้องบอกว่ากาแฟดาวร้ายเลยค่ะ อร่อยร้ายสไตล์เรา <chuckles>
อ่าเฮ้ยแต่แต่จะบอกว่าอันนี้คุยมาตั้งนานยังไม่รู้จักชื่อพี่เขาเลยชื่ออะไร
ค่ะ พี่หน่อยค่ะ พี่หน่อยค่ะ
อันนี้พี่หน่อยนะคะเป็นเจ้าของที่นี่หรือเปล่าคะ
เป็นผู้จัดการดูแลค่ะ นี่เป็นบ้านพักของคุณลูกค้านะคะ ชื่อบ้านดีลักซ์หนึ่งค่ะ เชิญเลยค่ะ ปกติจะเต็มทุกวันนะคะ ช่วงนี้ได้ราคาโปรโมชั่นเพราะเป็นช่วง low season ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีเป็นทีวี แล้วก็ Wi-Fi Netflix Netflix นี่ไม่ต้องใช้ Account อื่นเลยนะคะ ของเราดู โฟร์ เค ได้เลยค่ะ แล้วก็มี เอ่อ ลำโพงบลูทูธค่ะ
อันนี้ตู้อะไรคะ
ก็ตู้โชว์ธรรมดาค่ะ วางทีวี วางพวกของที่ใช้แล้วก็อาจ
โอ้จะบอกว่าตู้สวยมากเลยค่ะเก๋มากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็จะมีบอร์ดเกมสำหรับลูกค้าที่แบบเหงาๆ แล้วก็ อ่า สายชาร์จเผื่อลูกค้าไม่ได้เตรียมมาค่ะ พอดีลูกค้ามาค่ำเลยเลยเตรียมอาหารไว้ให้นะคะ จะมีกาแฟดริปเสิร์ฟตอนเช้านะคะ เราจะมีน้ำสำหรับชงกาแฟให้ค่ะ ก็จะมีไมโครเวฟนะคะ อันนี้เป็นเครื่องนวดน่องนวดเท้า ค่ะ ไว้ให้
ไฮไลท์ตรงนี้แหละค่ะ
ค่ะ
มาตรงนี้ที่นี่ทุกห้อง
<laughs>
จะมีโอ้ตัวที่นวดเท้า
ใช่ค่ะ สบายตัวมากเลย
คุ้มมากเลยเข้าใจแล้วทำไมเต็มตลอดค่ะพี่
<chuckles> ก็อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วมีเสื้อคลุมค่ะเสื้อคลุม
มีออนเซ็น เสื้อคลุมออนเซ็นเปลี่ยนเสื้อผ้าได้
ใช่ค่ะ ตัวนี้เผื่อลูกค้า
เป่าผมได
อ่า แช่แล้วก็บำรุงผิวนะคะ
โลชั่นบำรุงผิวนี้เราทำเองไหมคะ
อ่า เป็นของสูตรของที่นี่ค่ะ เป็นสูตรน้ำนมข้าวนะคะ <chuckles> แล้วก็ อ่า อันนี้จะมีให้ทุกห้องเหมือนกันนะคะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดผม ที่อื่นอาจจะให้เป็นน้ำ น้ำเปล่า แต่ที่นี่ก็จะเป็นน้ำแร่ แล้วก็มีชุดสปาค่ะ เป็นชุดสำหรับลงแช่ มีให้ แล้วก็มี อ่า ถุงสำหรับใส่ผ้าเปียกค่ะ
เซ็นของเรา
ด้านนอก
มียุงไหมคะเนี่ยค่ะ
มีค่ะ ช่วงนี้ต้องยอมรับว่ามียุง เรามีไม้ช็อตยุง
อุ้ยตายแล้วบรรยากาศเนี่ยค่ะโอ้ยฟินมากเลยค่ะพี่
ค่ะ
มีทั้งอ่างอย่างนี้
อันนี้ มีสองอ่างนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเป็นไอซ์บาธก็สามารถแจ้งล่วงหน้าได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็อ่างตีฟอง ฝั่งข้างหลังถ้าเป็นกลางวันนะคะ ก็จะเห็นเป็นวิวภูเขา แล้วก็มีขบวนรถไฟแล่นผ่านหลังภูเขาค่ะ ทีนี้ตรงนี้เป็นไฮไลท์ของเราก็คือบ่อแช่ออนเซ็นนะคะ อ่า ลูกค้าสามารถเปิดใช้ได้เลยตลอดการเข้าพักนะคะ เปิดเองปิดเองได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนล้างตัวที่เป็น เอ่อ shower open air นะคะ
โอ้แช่ออนเซ็นตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นั่งทานข้าวข้างนอกเอาโหอันเอาเตา
อันนี้เป็น Welcome Drink สำหรับลูกค้าที่เข้าพักทุกท่านนะคะ ไฮไลท์ก็อยู่ที่เครื่องดื่มดาวร้ายค่ะ เป็นเฉพาะสำหรับลูกค้าที่เข้าพักที่นี่เป็นเครื่องดื่มน้ำบ๊วยที่ดองอยู่ประมาณ สอง ปีนะคะ แล้วก็ส่วนนี้
นี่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 นะคะน้ำบ๊วยค่ะทำเองด้วยไหมคะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ เราทำเองค่ะ เชิญค่ะ ลองชิมดูนะคะ รสชาติ
อืม
รู้สึก <laughs> เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวกินข้าวอร่อย
โอ้โหแรงมาก
<laughs>
ไม่ธรรมดาแต่รสชาติมันก็จะเป็นบ๊วยนิดๆนะคะ
ใช่ค่ะหอม
มันไม่นิดแหละบ๊วยเยอะเลยแหละแต่มันก็
สุดยอดนะคะ
เป็นแอลกอฮอล์ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมคนลำพูนชื่อหน่อยเยอะจังคะ
บอกตอนแรกก็คือตัวเล็กนะคะ ก็เล็กหน่อย ตอนหลังมาอาหารอร่อยก็มากกว่าหน่อย <laughs> เปิดมาประมาณสัก
มาหรือยังคะ ค่ะ
สอง ปีกว่า สาม ปี จริงๆแล้วเราเอาเป็นบ้านพักของเราเองโดยที่ว่าไม่ได้ต้อนรับลูกค้า แต่พอดีมันมีของดีเนาะ น้ำแร่มันแช่แล้วดี เพื่อนของเพื่อนมาพัก แล้วก็แนะนำบอกต่อ เราก็คิดว่าของดีๆเราต้อง ต้องแบ่งปันแล้วก็เปิดเปิดรับลูกค้าแต่ว่ามันมีแค่ห้าห้องก็ไม่เยอะลูกค้าก็อาศัยจองล่วงหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเอาจริงๆนะ จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่า ดิฉันนะคะ อยากมาพักที่นี่นานแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้มาพักเลยพี่มันเต็มตลอด
ใช่ค่ะถ้าเป็นช่วง High Season ก็จะเต็มตลอดนี่คือช่วง Low <chuckles>
ช่วงโลมีว่างอยู่สองห้องจ้ะโทรมาแจ้งโทรมาถามเมื่อวานนะจ๊ะว่างสองห้องจ้ะถ้าไม่วันนี้สรุปเต็มไหมคะ
เต็มค่ะเต็มทุก
ถ้าไม่ได้จ่ายตังค์ก่อนดิฉันไม่มีโอกาสได้นอนจ้ะ
ใช่
แล้วพี่ทำการตลาดยังไงคะโปรโมททำทำยังไงให้คนรู้จักพี่ที่อยู่ลำพูนค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่เมืองนักท่องเที่ยวเลยอะพี่
จริงๆแล้วเข้าใจว่าของเขาขายตัวเขาเองด้วยก็คือเรื่องของน้ำแร่บางคนก็จะอินอารมณ์ประมาณบางคนไม่ทานทุเรียนเราเอาไปให้เขายังไงเขาก็ไม่ทาน
อืม
แล้วก็เอ่อคนที่ชอบทานราคาแพงแค่ไหนเขาก็จะหามาแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าจะมีคนอย่างเราก็คือคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวสูงกับเน้นเรื่องการดูแลความปลอดภัยสะดวกสะอาดและความเป็นส่วนตัวไม่ชอบคนเยอะแล้วก็เรื่อง service อะค่ะเราก็เลยคิดว่าขอเราหาลูกค้ามาที่เราดูแลได้แค่ห้าห้องบางทีก็อยากจะมาสไตล์กางเต็นท์อะไรต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเราไม่สะดวกที่จะดูแลจำนวนเยอะๆกลัวว่าจะดูแลต้อนรับได้ไม่ทั่วถึงน่ะค่ะ
กว่า
ก็ใช่ถ้า สองพันห้าร้อย เนี่ยจะได้อาหารเช้าแต่ถ้าเกิดลูกค้าจะรับทั้งเช้าและเย็นก็ สี่พันเก้าร้อย เพิ่มอีกนิดเดียวก็ได้ชุดเซตนี้เลย
ยังไงก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็หลายๆคนถ้าสนใจยังไงต้องติดต่อยังไงคะ
อ่าแนะนำเป็นหน้าเพจ Facebook นะคะแล้วก็อ่าจอง LINE โดยตรงถ้าลูกค้าจะจองผ่าน Booking Agoda หรือ Trip หรือช่องทางอื่นๆก็ได้ค่ะก็จะมีมีให้นะคะมีจองแต่ถ้าจองผ่านโดยตรงจะได้ราคาโพรโมชันกว่า
หมายถึงจองผ่านเพจเพจชื่อ
ใช่ เพจชื่อ Waree Onsen ค่ะแอทศรีบัวบานนะคะไงถ้าไม่ชัวร์นะคะเช็คกับเบอร์โดยตรงที่ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดแปดสองสามห้าก่อนก็ได้ค่ะว่าเบอร์เลขที่บัญชีเนี้ยจองห้องโดยตรงถูกต้องไหม
นี่อาหารเขาน่าทานไหมคะอาหารเมือง
ขอบคุณมากค่ะนะคะ
เหนือเจ้า สำคัญที่ขาดไม่ได้คือฟับ ข้าวเหนียวจ้าปริงปริง ข้าวเหนียวนะคะเขาก็ห่อใบตองแบบน่าทานมากเลยนะคะ ดูสิคะ คือชิมแล้วนะจ๊ะ อ่าหืม อือหือ อร่อย อร่อย ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปออนเซ็นกันนะคะ นี่นะคะ อาหารเช้าของเรานะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มมื้อเช้านะคะ พร้อมปิ่นโตเป็น gift set เลยค่ะ มาเป็นเซตอย่างนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นรถนครชัยแอร์นะคะ เดินทางจากเชียงใหม่นะคะ ไปสู่กรุงเทพค่ะ อันนี้เป็นที่นั่งแบบ วี ไอ พี นะคะ อ่า ระหว่างทางเราสามารถขึ้นได้ด้วยนะคะ บอกเขาได้ว่าขึ้นจากที่ไหนไปที่ปลายทางที่ไหนก็สามารถขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ